ท่านผู้ชม เอาประเด็นที่เกิดขึ้นนำเสนอไปละเอียดพอสมควรในกรรมการในเรื่องเล่าเช้านี้แล้วถูกไหม อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า คือมันต้องมีขบวนการน่ะ ถูกไหม มันต้องมีขบวนการ การไปฟ้อง นายกมาเลเซียก็ดี ประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็ดีเอมมานูเอลมาครอง รวมถึงอะไรนะ
เลขาธิการสหประชาชาติ ประธานสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
ประธานาธิบดีทรัมป์
ค่ะ
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
สีจิ้นผิง
เนี่ย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หนังสือนี่ออกไปในคืนวันพุธเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือวันอังคารมีความพยายาม เข้ามายั่วยุ แล้วปรากฏว่ามันไม่เกิดอย่างนั้น เพราะเราก็ตั้งรับ แต่ก็ประกาศว่านี่ไม่ได้แล้วนะเนี่ยลุกล้ำอธิปไตยอย่างที่เราตั้งคำถามเนี่ย เฮ้ยมันต้องบังคับใช้กฎหมายนะประกาศเป็นเขตกฎอัยการศึกพื้นที่ควบคุมพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
บ้านหนองหญ้าแก้วกับบ้านหนองจาน ลุ่งขึ้นเตรียมคอฝอ แล้วก็เกิดเหตุคือ อะไรนะกระสุนยางแก๊สน้ำตา ตั้งแต่เช้า ผู้ว่าสระแก้วเดินทางไปทบทวนเพื่อเห็นภาพใหญ่ คุยกับผู้ว่าบันเตียเมียนเจย ก็ยิ้มทักทายกันดีแปะข้อเสนอบอกรายละเอียดเลยว่านี่เป็นการดำเนินการหยุดนะหนึ่งสองสาม
ต้องถอยห่างออกจากกันไป
ถอยห่างออกไปจากแนวเขต
พื้นที่พิพาท
ไอเขตพื้นพาดเนี่ยฝั่งละห้าร้อยเมตรครึ่งกิโล
ค่ะ ค่ะ
โทษเถอะ อ้างว่าเดี๋ยวต้องไปเสนอหน่วยเหนือ เดินทางกลับมาก็บอกเตรียมคอฝอเขาไปตอบรับ แล้วปรากฏว่าช่วงบ่าย ไอ โอ ที ทั้งสองฝ่ายก่อนหน้ามาแต่เช้าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอถอนกำลัง หนึ่งชั่วโมงหลัง ไอ โอ ที กลับไปเท่านั้นแหละมาเลย ปลุกระดมคนมาก่อเหตุเมื่อวันพุธ ถูกไหม แล้วคืนวันนั้น ไอ โอ ที เขมรมาอีก
อืม
แล้วคุณมเนตทำหนังสือไปถึงนานาชาติ
ผู้นำโลก
ประมาณว่านี่มันเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้ท่านต้องเข้ามาแทรกแซงโดยด่วน กองกำลังผสมใช้คำว่ากองกำลังผสมของประเทศไทย
ค่ะ
ได้ทำร้ายพลเรือนชาวกัมพูชา นี่ไง มันเป็นขบวนการ เมื่อวานนี้ก็โทรหา
นายกรัฐมนตรีมาเลเซียค่ะ
นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม
เพื่อจะฟ้อง
โดยระบุว่าต้องการให้ท่านเข้ามาแทรกแซงเป็นการด่วนเลย หลังจากสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ เป็นกรณีที่เข้ามาทำกับพลเรือน
อ้างว่ากองกำลังติดอาวุธของไทยทำกับพลเรือนชาวกัมพูชาจนมีคนได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก
และมีแนวโน้มว่า
มีแนวโน้มว่าสถานการณ์เนี่ยพัฒนาไปในทิศทางที่น่าเป็นห่วงดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้พณท่านอันวาอิบราฮิมเข้าแทรกแซงโดยด่วน
อืม อืม
เพื่อบรรเทาความตึงเครียดระหว่างกองกำลังติดอาวุธกับพลเรือนกัมพูชา
นี่ไง
ค่ะ
อ่าแล้วก็บอกว่ายังไง จี ไอ เจ บี ซี อ่ะ
เอ รอให้อยากให้รอการแก้ไขปัญหาเขตแดนจากคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ในอนาคตค่ะ
อืม
อืม
อ่าเราได้ทราบจากอันวาเมื่อคืนนี้โพสต์ อันวาอิบราฮิมประธานอาเซียน ได้โพสต์ข้อความว่าอ่ะก็ถึงได้รู้ อ่าคุณอนุทินไม่ได้บอกกับคนไทยเนี่ยว่าได้คุยกับอันวาเมื่อวานน่ะ
แต่ว่าทางอันวาอิบราฮิมให้สัมภาษณ์
คือฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาบอกเลย เขาโพสต์บอกเลยนะ
ใช่เขาโพสต์เป็นภาพนิ่งเลยว่าเขาคุยโทรศัพท์กับพระท่านอันวาอิบราฮิม
ขณะที่อันวาเนี่ยเป็นคนบอก อาจได้คุยกับเพื่อนของผมคืออนุทินชาญวีรกูล
คือเขาบอกว่าเขาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยอยู่ในความสงบนะคะแล้วก็เน้นย้ำว่าความตึงเครียดใดๆก็ตามต้องได้รับการแก้ผ่านการทูตและการเจรจาอย่างสร้างสรรค์
อืม
โดยเขาบอกว่าเขาได้สื่อสารข้อความนี้ระหว่างที่คุยโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีของไทยด้วยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล
อืม อืม
ก็เลยทำให้เราได้ทราบว่ามีการยกหูโทรศัพท์มาหาคุณอนุทินด้วย
อืม
อืม
แล้วว่ายังไง
ส่วนเรื่องที่ทางนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้แถลงผ่าน Facebook เนี่ยค่ะก็ระบุว่าได้หารือเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันชายแดนไทยกัมพูชาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความสงบสร้างความมั่นใจว่าความแตกต่างใดๆจะไม่นำไปสู่ความตึงเครียดที่ไม่จำเป็น
ผมขอเรียกร้องให้ทุกประเด็น ถูกนำเข้าสู่
ถูก โต๊ะเจรจาผ่านการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ค่ะมาเลเซียเชื่อว่าจิตวิญญาณแห่งการเจรจาการทูตและความเข้าใจเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค
ย้ำอีกทีหนึ่งคุณมเนตอ้างว่ายังไงนะ
อ้างว่า
คุณมเนตที่เอามาโพสต์ว่าได้คุยอะไรอ่ะ
ค่ะ
คุณมเนต คุณมเนตว่ายังไง
คุณมาเน็ตโพสต์ว่าได้โทรศัพท์คุยกับพระท่านอันวาอิบราฮิมเกี่ยวกับพัฒนาการของสถานการณ์ซึ่งมันน่ากังวล
นี่ไง อืม
มีการปะทะกันระหว่างกองกำลังติดอาวุธไทยกับพลเรือนชาวกัมพูชา
อืม อืม
มีคนเจ็บหลายคน แล้วก็บอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังพัฒนาไปในทิศทางที่น่าเป็นห่วงดังนั้นจึงอยากให้พระท่านอันวาอิบราฮิมเนี่ยเข้าไปแทรกแซงค่ะเข้าไปแทรกแซงเพื่อบรรเทาความตึงเครียดให้
ก็ให้บอกกับไทยนั่นแหละ
ให้รักษาสถานะเดิมเอาไว้ไม่ให้มีการวางรั้วลวดหนามเพิ่มเติมหรือดำเนินการใดๆที่จะขยายขอบเขตของความขัดแย้งแล้วก็ให้รอการแก้ไขจากการประชุม JBC
นี่ไง คือข้อนี้ผมเลยอยากรู้ เพราะอันวาเนี่ยแถลงว่าได้คุยกับท่านนายกอนุทินเพื่อนของผม แล้วก็บอกเลยเรียกร้องทุกประเด็นนำเข้าสู่โต๊ะเจรจาผ่าน JBC คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมแต่ ไม่แน่ใจว่าคุณอนุทินได้บอกกับอันวาไปไหมก่อนที่จะมาแถลงอย่างนี้ว่าเรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกับ JBC ข้อที่สอง อาที่บอกว่ามีการดำเนินการอะไรนะกองกำลังอะไรเนี่ย
กองกำลังติดอาวุธไทยกับพลเรือนชาวกัมพูชามีการปะทะกัน
เราต้องบอกว่ามันอยู่ของมันปกติเคยลวดหนามเนี่ย ไอ้ที่เข้ามาคือใคร
อืม
แล้วได้บอกอันวาไปไหมว่า ไม่ใช่พลเรือน มันคือทหาร
ทหาร ที่ปลอมมาเป็นพระเป็นพลเรือน
ไม่อย่างนั้นอันวาจะมาพูดได้ยังไงว่าไปรอเรียกร้อยทุกประเด็นถูกเข้าสู่โต๊ะเจรจา คือ JBC อะไร JBC ตรงไหนดูอีกทีหนึ่ง นี่ อ่ะถ้า JBC ต้องอันนี้
ตรงที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนกันระหว่างเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินนะคะ
นี่ไง ถ้า JBC คือต้องตรงนี้
ค่ะ
อ่ะถ้าปะทะกันตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ JBC หยุด ไปเจรจากันเรียกว่าพื้นที่พิพาท แต่ถ้าเกิดอยู่ในนี้ หรือสมมติว่ามันอยู่ในนี้ มันย่อมไม่เกี่ยวกับ JBC
ค่ะ
เพราะ JBC เกิดขึ้นก็คือการจะตกลงกันเรื่องเขตแดนตาม เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ถูกไหม
ใช่
อ่าข้อที่หนึ่งก่อน อ่ะจริงๆ ประโยชน์ของ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ก็เพิ่งเห็นครั้งนี้นี่แหละ อ่า เพราะ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม มันคือการลากเส้นแบบนี้ นี่ถ้าไม่มี เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม เขมรมันบอกตรงนี้ของมันเลยเอ้ยไม่ใช่ อ่ะกัมพูชาบอกจะตรงนี้ของเขาเลย
อืม
คืออย่างน้อย เอ็ม โอ ยู มันก็จะบล็อกไว้แค่นี้ไง นี่ขนาดเข้ามาขนาดนี้ บอกจะไป JBC JBC อะไร อ่ะถ้ามีกรณีบุกเข้าไปในเขตแดนมาเลเซียแล้ว แล้วบอกรอไปตกลงกันได้ไหม อ่ะถ้ามันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย JBC
ค่ะใช่
คือฝั่งเส้นแดงเนี่ยกัมพูชาอ้าง ฝั่งเส้นสีฟ้าเนี่ยไทยอ้างสีน้ำเงินเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามันเกิดตรงนี้เนี่ยคุยกันใน JBC
อืมถือว่าเป็นพื้นที่พิพาทที่อ้างไม่ตรงกัน
อ่า
ค่ะ
แต่อันนี้
อันเนี้ยของเราชัดเจนเพราะขนาดเส้นของเขาที่เขาอ้างอะค่ะมันยังล้ำเข้ามาอยู่ในที่ของเราเลยจุดที่เกิดเหตุอะค่ะใช่ไหมคะ
เออ อ่ะปัญหาคือพลเรือนของกัมพูชาเนี่ย อ่ะตั้งแต่อพยพเข้ามาแล้วไม่ออก แล้วกลับมาตั้งรกรากกันตรงนี้ไง
คืออยู่นานจนกระทั่งเชื่อว่าเป็นที่ของตัวเองไปอะ
อ่ะก็เลยอยากจะรู้จริงๆว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยมันปัญหาคือยังไม่ได้เข้ารับหน้าที่เป็นทางการ เมื่อเกิดรอยต่อ อ่ะอันวาเขาก็ต้องรู้ว่าตอนนี้ก็ต้องคุยกับคุณอนุทิน ปัญหาคือคุณอนุทิน อาจจะต้องรับรายงานจากผู้ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมว่าให้อันวา no ไม่เกี่ยวกับ JBC อันนี้คือข้อที่หนึ่ง มันอยู่ในเขตของไทยซึ่ง กัมพูชาก็ไม่ได้โต้แย้งมา จากบันทึก เอ็ม โอ ยู ไม่เกี่ยวเลย ข้อที่สองก็คือ อ่าลวดหนามมันก็อยู่ของมันดีๆ ไอ้ที่เข้ามาคือใคร
อืม
อาจจะต้องบอก อันวาไปอย่างนั้นนะ เอาแล้วอันวานี่กลายเป็นว่ามาแถลงว่า JBC อะไร
บอกเรียกร้องให้ทุกประเด็นนำเข้าสู่โต๊ะการเจรจา JBC JBC ก็คือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม
คือ มันอยู่อย่างนั้นตั้งแต่หยุดยิงถูกไหม
อืม
อ่ะตั้งแต่หยุดยิงยี่สิบแปดมันก็อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะแล้วใครที่เป็นฝ่ายเข้ามา
อืม
ก็เขมรนั่นไง อันนี้ข้อสำคัญมากเลยนะ ก็อยากจะรู้จริงๆว่าท่านนายกคุยอะไรกับอันวาอิบราฮิม ได้พูดคุยกันชัดเจนไหมเพราะขณะนี้ กลายเป็นว่าเขมรฟ้องไปใหญ่เลยเนี่ยกลายเป็นว่าเนี่ย ทำเสมือนว่าไอ้จุดที่ปะทะเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่พิพาทมันอยู่ไหม
ไม่ได้อยู่ค่ะในหนังสือที่ฮุนเซนฮุนมาเนตไปบอกผู้นำโลกก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่อยู่กันต่อเนื่องยาวนานเป็นพื้นที่เพาะปลูกของชาวบ้านอยู่กันมานานแสนนานแต่จริงๆมันเป็นพื้นที่ของไทย
อืม
ที่เขาอพยพเข้ามาตั้งรกรากอยู่ตรงนี้เราก็ใจดีให้เขาอยู่ อยู่จนกระทั่งเข้าใจไปว่าเป็นของตัวเอง
อืมอ้าว เพราะฉะนั้นนี่เป็นประการที่หนึ่งที่ต้องตามกันดู อ่าอ่าท่านประธานอาเซียนมาเลเซียเนี่ยท่านต้องทราบว่าสถานการณ์ นี่กลายเป็นว่าฮุนมาเน็ตนี่ตั้งแต่ทำจดหมายแล้วก็โทรศัพท์ไปฟ้องอีกนะ
อืม
เจ๊ดประมาณนั้นนะ แล้วอันวาบอกก็คงจะไปฟ้องปุ๊บอันวาเลยโทรหานายกไทย
อืม
นี่ไง เห็นไหม
บอกเราได้สื่อสารข้อความนี้ระหว่างการสนทนาทางโทรศัพท์กับนายกไทยด้วย
อ่านี่เขาอันวาเนี่ย พูดว่าผม อาเย็นวันนี้ผมได้พูดคุยกับเพื่อนของผม
อนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทยเพื่อเชิญให้เดินทางมาเยือนมาเลเซียหลังจากที่คุณอนุทินได้รับตำแหน่งนายกอย่างเป็นทางการแล้ว
อืม อืม อืม
เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน
เออ
แล้วก็บอกว่าได้หารือเกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาด้วยเน้นย้ำถึงความสำคัญของทุกฝ่ายในการรักษาสันติภาพและไม่ยอมให้ความแตกต่างใดๆก่อให้เกิดความตึงเครียดที่ไม่จำเป็น
เอา ข้อนี้ก็ติดค้างเอาไว้
เรียกร้องให้ทุกประเด็นนำสู่โต๊ะประชุม JBC
อืม ขณะที่ อันนี้ต้องพึ่งประชาชนเลย หลังจากนายฮุนมาเน็ต อาสมเด็จฮุนมาเน็ต ได้โพสต์ข้อความ ว่าตัวเองได้โทรศัพท์ไปหาอันวาอิบราฮิม ซึ่งคนไทยตีความว่าเป็นการโทรไปฟ้อง อ้างว่าทหารไทยเนี่ยกล่าวหาว่าทหารไทยทำร้ายพลเรือนกัมพูชา เขาใช้คำว่ากองกำลังผสมใช่ไหม
ใช่กองกำลังติดอาวุธค่ะ
กองกำลังติดอาวุธนี่ไง
กองกำลังติดอาวุธ
ปรากฏว่าใน เฟซบุ๊ก ของฮุนมาเน็ต มีคนไทยจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดความเห็นไปในทิศเดียวทิศทางเดียวกันเนี่ยน้องไบรท์ <laughs>
อืมอย่างเช่น
เข้าไปด่าเลยอ่ะ
ใช่เราจะไม่น่าอ่านได้ป่ะคะ
อืมอ่านไม่ได้เลย เกิดเหตุไปสักนิดหนึ่ง อืม อ่าแต่มันก็จริงๆ ทัวร์ไทยเนี่ยถ้าถามผมประเมินแบบคนกลาง ทัวร์เขมรแรงกว่า
หมายถึงเวลาเราไปหาไปใส่ทัวร์ที่เขมรนะ
ไม่ได้ไปกระเทือนเขาเท่าไหร่ แต่เวลาทัวร์เขมรเนี่ยยังมีฤทธิ์ อ่านี่ผมจะแจ้งให้ทราบเมื่อวานนี้ไปดูจากไหนนะ อ่าเอาดามาแอดดิกมาดู อ่าปรากฏว่ารอยเตอร์
ค่ะ
เขานำเสนอข่าวเรื่องนี้น้อง
อืม
อ่านำเสนอข่าวเกี่ยวกับกรณี คุณมาเน็ตได้ไปดำเนินการแล้วมันเกิดเหตุพิพาทอะไรกันเนี่ย ปรากฏว่ายังไงรู้ไหม รอยเตอร์เขานำเสนอว่าเอาบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นพื้นที่ประเทศไทย
อืม
อ่าเป็นพื้นที่ประเทศไทย รอยเตอร์นะ
ค่ะ
บอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาก็พูดตรงอ่ะเขาบอกเป็นพื้นที่ประเทศไทยก็มันใช่ไง
ใช่ ก็คือไม่ว่าคุณจะใช้แผนที่ฉบับไหน ไปดู
ไฟฟ้าสถิตมั้ย
<laughs>
ฮะ
ก็คือไม่ว่าเราจะใช้แผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่น
หรือหนึ่งต่อสองแสนก็ได้
ตรงนี้ก็ยังเป็นของไทยอยู่ดีค่ะ
อ่าปรากฏว่ารอยเตอร์ไปเขียนว่าเป็นพื้นที่ประเทศไทยน้อง
ใช่
ทัวร์เขมรเข้าไปด่ารอยเตอร์อย่างหนักในโพสต์ข่าวนี้ของรอยเตอร์ รอยเตอร์ยอมแก้
แก้เป็นอะไรคะ
พื้นที่พิพาท รอยเตอร์ยอมแก้
โอ้โห ทัวร์มีฤทธิ์จริงด้วย
อันนี้ผมถึงบอกไง
ค่ะ
ข่าวออกมาทีแรกเนี่ยเป็นกรณีว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ของประเทศไทย
อืม
ทัวร์เขมรเข้าไปด่ากันหนักเลย สำนักข่าวต่างประเทศแห่งนี้แก้
เป็นพื้นที่พิพาท
เป็นพื้นที่พิพาท
ค่ะ
นี่ไง มันเจ็บปวดไหม
อืม
อืม ระวังอัดเสียงคืออะไร เอาจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นเนี่ย จะให้ดูเลย นี่ถึงบอกให้กด Subscribe กด Follow ไว้ อ่ะต่อไป คือบางทีเดี๋ยวนี้มันเขียนมันก็จะเรียบเรียงลำบากใช่ไหม ไลค์เลยอ่ะขณะนั้นเกิดเรื่องนี้โมโห อะไรอย่างเงี้ย เออนี่ไง อ่าส่วนเขมรจะเข้ามาที่นี่อ๋อไม่เป็นห่วงไม่ต้องกังวลผมบล็อก ไอ พี จากเขมรแล้ว ฮะ อืม ไหน เอาจริง รอยเตอร์ยอมแก้แปลกไหม
โอ้ นั่นน่ะสิคะ
แปลกไหมล่ะ ตลกไหม
อืม
เห็นแล้วก็โอ้โห เขามีฤทธิ์จริงๆเขมรเนี่ย คงต้องใช้บอทไหมก็ไม่รู้นะ
อืม
สำนักข่าวระดับนี้แก้
อืม
อันนี้ผมเห็นมาจากดราม่าแอดดิกอ่ะ
นั่นนี่กำลังคิดว่าอะไรที่ทำให้เขาแก้คะ
ก็นั่นน่ะสิ
แค่ทัวร์ไปลงเนี่ยเหรอ
เออนี่ไง
แปลว่าเขาไม่มั่นใจในข้อมูลของตัวเอง
คือทีแรกนี่พี่ก็เห็นเลยว่ามันได้เกิดเหตุขึ้นในพื้นที่ของประเทศไทย
ค่ะ
อ่ะตอนหลังกลายเป็นแก้แล้ว นี่ไง คุณดาม่าแกก็บอกช่วยกระส่งไประดมไปที่ดอยเตอร์หน่อยนี่เห็นไหม
เออรอยเตอร์ตอนแรกบอกพื้นที่ของไทยถูกแล้ว แต่เจอเขมรไปล็อบบี้หรือกดดัน จนเปลี่ยนคำเป็นพื้นที่ทับซ้อน
อืมน้องอ่านประโยคแรกไง
เนี่ยค่ะ
อืม
Thai police fire tear gas and rubber bullet
ไม่ใช่อันที่ถูกแก้เนี่ย จริงๆเนี่ยตอนแรกเขาเขียนเลยว่า the site the crash site clearly locate
เออ located in Thailand territory ก็คืออยู่ในดินแดนประเทศไทยค่ะ จุดที่
พื้นที่ปะทะเนี่ยมันอยู่ชัดเจนมากอยู่ในดินแดนประเทศไทย
ใช่คือใช้คำว่า clearly ด้วย clearly located in Thailand territory
อืม เห็นไหม แล้วผมแก้เนี่ยแก้ข้างล่างเนี่ย
อืม เนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็น
ข้างล่างนั่นน่ะ correction นั่นน่ะ
อืม Thai police fire เดี๋ยวนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลย in a disputed border area ก็คือเป็นพื้นที่พิพาท
this ฮะ รอยเตอร์ยอมแก้ นี่ต้องนึกดู นี่ขนาดสำนักข่าวนะ และนึกดูว่าปฏิบัติการของฮุนมาเน็ตฮุนเซน ไปฟ้องกับชาวโลกก็จะบอกว่านี่เป็นพื้นที่พิพาทต้องไปคุยกันใน JBC
แล้วทุกคนดูเชื่อ
เออ อันวาก็เชื่อ
อันวาก็เชื่อ รอยเตอร์ก็เชื่อ
ปัญหาคือท่านนายกได้บอกอันวาไปไหม เมื่อคืนน่ะ
ถามไหมคะ
อันวาก็เชื่อไง แล้วถึงบอกว่า JBC
อืม
ถ้ามันอยู่ในดินแดนประเทศไทยไม่ใช่พื้นที่พิพาทไอ้ที่เขาใช้คำว่า disputed border เนี่ย
ค่ะ area
มันคือ clearly เห็นไหมตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกมันคือ clearly located in Thailand territory ก็คือดินแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจน
อืม ก็ขนาดรอยเตอร์ยอมแก้ แล้วฮุนมาเน็ตเที่ยวไปบอกใครต่อใครฟ้องไปทั่วเลย เขาก็จะเชื่อว่าอย่างนั้นถูกไหม ว่าเป็นพื้นที่พิพาททั้งที่มันไม่ใช่ อ่าประเด็นก็คือเนี่ยเราก็อยู่ในช่วงรอยต่อซะด้วยเนี่ย แต่อันวาก็คิดที่จะโทรหาคุณอนุทินไม่โทรหาคุณภูมิธรรมนะ
อืม
เพราะขณะนี้
แล้วจริงๆเราต้อง
นายกเนี่ยเกิดแล้วใช่ไหม
ค่ะ ในในกระบวนการแต่ยังไม่สมบูรณ์
แต่คนเก่าก็ยังทำไม่ได้ใช่ไหมหรือยังไง
ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ คนเก่าคือนายกรักษาการ
แต่อันวาเขาโทรหาคุณอนุทินไง
ค่ะ เพื่อจะเชิญให้คุณอนุทินไปที่มาเลเซีย
อืม อ้าวนี่ไง ต่อสายนายกสิครับพูดอยู่ได้ อ่าท่านผู้ชมคิดว่าผมเป็นใคร อยู่ดีๆจะต่อสายนายกอ่าสวัสดีครับนายกอนุทิน ท่านผู้ชมคิดว่าผมเป็นใคร ฮะ อ่าจู่ๆจะต่อสายหานายกเขาไม่ใช่เพื่อนผมนะ อ่าไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้ถึงขนาดสนิทกันขนาดนั้นนะ นายกกับนักข่าวตัวน้อยๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่า เอาจริงๆมันก็ยังก้ำกึ่งนะ
อืม
สถานะของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวถามประเด็นที่คุณมาเน็ตไปฟ้อง อันนี้ก่อนที่อันวาจะโทร ถูกไหม ก่อนอันวาจะโทรเพราะตอนท่านนายกอนุทินไปที่หอการค้า อานายกว่ายังไงฟังเสียงดูมีไหมฟังกันเอง ก็บอกว่ายังไงนะ
บอกก็ขอให้ฝ่ายทหารเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ชี้แจงต่อไปค่ะ แล้วก็บอกว่าพื้นที่ตรงนั้นประกาศกฎอัยการศึกแล้ว
อืม
อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ฝ่ายทหาร
อืม
นักข่าวก็เลยถามประเด็นว่าฮุนมาเน็ตเดินหน้าฟ้องร้องผู้นำโลกเนี่ย คุณอนุทินก็บอกว่าก็ผู้นำทุกประเทศก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศนั้นๆน่ะ
อืม
เช่นเดียวกับผู้นำประเทศไทยก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทย
อืม
เรื่องชายแดนขอให้ทางฝ่ายการทหาร นะครับได้เป็นเป็นผู้ ดำเนินการแล้วก็ชี้แจงเรา ต้องเคารพเรื่องอะไรกันตรงนั้นเป็นเขตที่มีการประกาศกฎอัยการศึกเพราะฉะนั้นตรงเมื่อมีกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยอำนาจการตัดสินใจทั้งหลายอยู่ที่ฝ่ายการทหารตอนนี้ต้องอย่าลืมนะผมยังไม่ ได้เข้าไปบริหารราชการแผ่นดินแต่ว่าก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับผู้ที่รับผิดชอบทางด้านความมั่นคงว่าเราก็จะรับฟังผู้ที่อยู่ที่ที่ที่ชายแดนผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงแล้วเรื่องเปิดด่านก็เหมือนกันนะครับอย่าไปคาดเดาอะไรนะครับณขณะนี้ไม่มีนะครับ
เหมือนว่าตัวของฮุนมาเน็ตเองก็เริ่มที่จะเคลื่อนไหวฟ้องต่อผู้นำโลกแล้วครับเรา
ก็ทุกทุกคนก็ต้องดำเนินการผู้นำประเทศไหนก็ต้องรักษาประโยชน์ของประเทศนั้นเช่นเดียวกับผู้นำประเทศไทยก็ต้องรักษาประโยชน์ของประเทศไทยเหนือประเทศอื่นๆเหนือเหตุผลอื่นๆนะครับประโยชน์ของประเทศไทยก็คือความผาสุกความมั่นคงของประเทศของอธิปไตยแล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน นะพวกเราก็ยึดถือเนี่ยกรอบนี้หลักนี้นะครับไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เอ่อเป็นอย่างอื่นนะครับ
อันนี้จริงๆมันมองว่าเป็นปัญหาของรอยต่อก็ได้นะ
อืม
คือนายกก็ยังไม่ได้มีอำนาจเต็มนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
คือไปสั่งการอะไรมีคนร้องขึ้นมาก็ผิดอีกนะ
อืม
อ่าคนคนเก่าโดยมารยาทโดยฐานะก็คือต้องรอคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าปฏิบัติหน้าที่ ตอนนี้ไปทำอะไรก็โดนด่าน่าเกลียดอีก หรือไม่อ่ะ ใช่ไหมอาตะกี้ผมบอกว่าท่านนายกอนุทินไม่ใช่เพื่อนนี่หมายความว่าไม่ใช่เพื่อนเล่นนะจะโทรหาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยก็ไม่เชิงแต่ก็คุยได้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ถูกกันไม่ใช่หมายถึงคุณเห็นนายกเป็น นึกจะโทรหาตอนไหนก็ได้เหรอ นายกรัฐมนตรีนะท่านผู้ชม เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เพียงแต่มีข้อสงสัยนิดหน่อยนั่นแหละ รอยต่อเนี่ยเกิดปัญหา
อืม
อันวาตีความว่าต้องนับอนุทิน
เลยถึงโทรหาคุณอนุทิน
ถูกต้องเพราะไม่โทรหาคุณภูมิธรรม
ค่ะ
ถูกไหม อ่ะประเด็นตอนนี้ก็คือ เขมรเนี่ยไปกันใหญ่แล้วฟ้องไปทั่วเลย แล้วกลายเป็นว่า อาจากพื้นที่อธิปไตยของไทยลึกเข้ามาขนาดนี้ มันกลายเป็นว่าทำให้ชาวโลกเชื่อว่าเป็นพื้นที่พิพาทได้ยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
ฮะ
นั่นน่ะสิ
เออขนาดรอยเตอร์อย่างที่ผมบอกไป พี่ยุทธโทรหารอยเตอร์เอาอีกแล้วเขาก็ไม่ใช่เพื่อนผมถึงขนาดที่สนิทกันจะโทรหาถามเขาได้นี่ ใช่ไหม ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นเข้าใจไหม เออขณะนี้เป็นการจัดรายการแบบเสียงขึ้นเสียงลงเพื่อหลบ เอ ไอ ถูกไหม
หลังจากเมื่อวานพี่ยุทธทำไปห้าเสียง
เออ ทีมงานรีบโทรหานายกเอาอีกแล้ว คือ นายกรัฐมนตรีนะ ถูกไหม
ค่ะ
เอ้า เดี๋ยวต่อกัน